รีวิว โรงเรียนกายภาพดี มีคุณภาพสูง ของโรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา มีอะไรบ้าง ไปดู ป้ายชื่อโรงเรียนชัดเจน ยืนตรงไหนก็มองเห็น พื้นที่กว้างขวาง เอารถอะไรมาก็จอดได้
ถนนทางเดินกว้างขวางสะอาดสะอ้านมาก ตกแต่งด้วยสวนหย่อมร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ดูแล้วน่ารักไปหมด
มีอาคารต่างๆเยอะมาก มีอาคารเรียนตั้งสี่หลังแน่
เจ๋ง อาคารอเนกประสงค์ใหญ่มาก จัดกิจกรรมอะไรก็เอาอยู่
แต่ถ้าหิวนะ ปะ ไปโรงอาหารกัน ห้องน้ำห้องส้วมก็ไม่น้อยหน้า สะอาดน่าใช้
ก็เราทำความสะอาดห้องน้ำทุกวันไง
ชอบกีฬาประเภทไหนก็เล่นได้เลยค่ะ สนามกีฬาสวยกว้างสุดๆ กิจกรรมใหญ่ๆของโรงเรียนหรือของชุมชนก็รับได้ เอาอยู่ และนี่เสาธงสีสวยสดตลอด
และอย่าลืมล้างมือกันนะครับ
ไปดูห้องเรียนกันค่ะ ห้องเรียนน่าอยู่น่าเรียน สื่ออุปกรณ์ต่างๆ ทันสมัย โต๊ะเก้าอี้เพียงพอ สะอาดเป็นระเบียบงามตา แฮปปี้สุดๆ
เห็นแล้วใจฟูเลย
ดูแค่นี้อาจยังไม่รู้ เอาจริงๆ ในโรงเรียนเรามีแหล่งเรียนรู้เยอะมากค่ะ
ห้องปฏิบัติการต่าง ๆ ไหนจะห้องวิทย์ ห้องดิจิทัล คือแบบทันสมัยพร้อมใช้งานสุดสุด
แต่ถ้าอยากอ่านหนังสือต้องห้องสมุด
ดูดิ โคตรเจ๋ง
Nice.
ไหนจะสวนเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถเรียนรู้และใช้สร้างอาชีพได้อีกด้วย
ยังยังไม่หมดค่ะ หากปวดหัวรู้สึกไม่สบาย ห้องพยาบาลพร้อมให้บริการค่ะ ความสนุกไร้ขีดจำกัด เพราะเราออกเรียนรู้นอกโรงเรียนตลอด ไหนจะทัศนศึกษา ไหนจะแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ งงใช่ไหมคะว่าโรงเรียนใหญ่ขนาดนี้ดูแลความปลอดภัยกันยังไง
ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยครับ เพราะที่โรงเรียนของเรามีกฎระเบียบการเดินทางต่าง ๆ ปฏิบัติตามกฎจราจร รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน ต้องจูงเข้าจูงออกโรงเรียนนะครับ
มีแผนเผชิญเหตุและมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ และที่สำคัญคุณครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เธอเธอ บ้านเธอคุณครูไปหรือยัง
ไปตั้งแต่เปิดเทอมแล้วจ้า
ในส่วนของผู้เรียน โรงเรียนของเราขึ้นชื่อว่าโรงเรียนวิถีพุทธ แน่นอนครับว่านักเรียนของเรามีมารยาท รู้หน้าที่ และมีความรับผิดชอบครับ และมีทัศนคติที่ดี รู้สำนึก รักสิ่งแวดล้อม
ง่ายๆเลยค่ะ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด และอดออม เท่านั้นยังไม่พอ การทดสอบต่างๆ เท่าที่ดูสถิติมา ตั้งแต่การสอบ อาร์ ที ของน้องป หนึ่ง ก็สูงกว่าระดับชาติทุกปี ไหนจะ เอ็น ที และ โอเน็ต เห็นว่าปีที่ผ่านมา การสอบ โอเน็ต ของพี่ม สาม อยู่ในลำดับที่หกของเขตนะคะ หู สูงเหมือนกันนะเนี่ย และได้รับรางวัลพัฒนาการทดสอบ โอเน็ต ระดับม สาม วิชาภาษาไทยรูปแบบอัตนัย สูงสุด สาม ปี เรื่องสุขภาพก็ไม่ต้องห่วงค่ะ อุปกรณ์กีฬาครบครัน สนามกว้างขวาง นักเรียนได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นำไปสู่สุขภาพที่ดีค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเรื่องจัดการเรียนการสอนก็ไม่น้อยหน้านะคะ แต่ละชั้นเรียนจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมได้ลงมือปฏิบัติจริง
ก็อย่างที่บอกตอนแรกอะ
อุปกรณ์สื่อการสอนครบขนาดเนี้ย การเรียนการสอนของโรงเรียนเราก็ต้องเป๊ะอยู่แล้วค่ะ
ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาโรงเรียนครับ
ส่วนงานทั้งสี่ฝ่ายคือหัวใจหลักของโรงเรียน งานวิชาการ พัฒนาหลักสูตรต่าง ๆ สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและท้องถิ่น นิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมงานวิชาการในทุก ๆ ด้าน
งานงบประมาณมีแผนกลยุทธ์พัฒนาการศึกษาตามความเหมาะสม และได้รับการนิเทศกำกับติดตามทุกปีการศึกษา
งานบุคคล มีคำสั่งปฏิบัติงานชัดเจน ส่งเสริมให้ข้าราชการครูพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ
งานบริหารทั่วไป มีการดำเนินงานธุรการเป็นระบบ ประชาสัมพันธ์งานการศึกษาหลากหลายช่องทาง
นี่แหละค่ะ การรีวิวโรงเรียนฉบับเร่งด่วนแบบพวกเรา อยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัส จะได้รักและมีความสุขเหมือนกับพวกเรา แล้ว อี พี หน้าเราจะมารีวิวอะไร ไว้ติดตามชมกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย